สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมก็ขอนำเอาคำภาษาถิ่นใต้ที่เรียนเสนอไว้เมื่อวานมาเสนอเพิ่มเติม นั่นก็คือคำว่าค่า ค่า ภาษาใต้ก็จะออกเสียงเป็นคา คาคำว่า คา ซึ่งแปลว่ามูลค่าหรือราคา ถ้ามีคำว่าติด ตามมาก็จะเป็นค่าติด ค่าติด หรือออกเสียงเป็นปักใต้ก็จะออกเสียงเป็นขาติด ขาติด ก็หมายถึง ค่าติดหนี้สิน หรือหนี้สิน หรือเงินกู้ที่เราไปยืมเขามา อันนั้นก็เป็นค่าติดหรือค่าติด ก็คือติดหนี้สินคนอื่นเขา บางครั้งชาวปากใต้ก็จะออกเสียงว่าคาติดเน คาติดเน หรือว่าขาเน ขาเนก็คือเป็นหนี้สินจากเงินที่ไปกู้ยืมคนอื่นเข้ามา และเวลาเมื่อจะจ่ายครับ ก็จ่ายเป็นเงินทั้งหมดกลับไปให้เขาไม่ได้ ก็ต้องจ่ายเป็นค่าพวด ค่าพวดก็คือค่าดอกเบี้ยครับ ค่าพวด ภาษาปากใต้อ่านว่าค่าพวด ค่าพวด หมายถึงค่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้เจ้าหนี้เงินกู้ครับ แล้วก็มีคำว่า ค่าทอน ค่าทอน หรือขาทอน ขาทอนก็คือเงินทอน เงินทอน เงินที่เราจ่ายซื้อสินค้า แล้วก็เขาก็มีเงินทอนให้เรา ก็เรียกว่าขาทอน ขาทอน หรือบางถิ่นก็อาจจะใช้คำว่าเบียร์ทอน เบียร์ทอน ครับ แต่ขาทอน ขาทอนก็ยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเงินที่เราใช้สำหรับเช่าพระเครื่องรางของขลัง เช่าวัตถุมงคลครับ อันนั้นเรียกว่าหลีกเลี่ยงการใช้คำหยาบว่าซื้อ เราก็จะไม่ใช้คำว่าซื้อพระเครื่องซื้อวัตถุมงคล แต่เราใช้คำว่าเช่าหรือขาทอน ขาทอนก็คือค่าเช่าวัตถุมงคลครับ หรือถ้าในการเล่นการพนัน เราก็จะมีคำอีกคำหนึ่งว่าค่าค่าทิว ค่าทิว ก็แปลตามตัวตรงตัวกับภาษากลางก็คือค่าตงนั่นเอง ค่าตงก็คือเงินที่เจ้าของบ้านเนี่ยเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์จากคนที่ชนะในการแข่งขันเล่นการพนัน เช่นเล่นไพ่เล่นโปเนี่ยพอชนะก็จะต้องถูกดึงมาเป็นรายได้ของเจ้าของบ้าน ก็เรียกว่าค่า ทิว คาทิวก็คือค่าตง และบางถิ่นก็ชาวปากใต้ก็จะออกเสียงเป็น คาตอง คาตอง ไม่ออกเป็นตงก็ออกเป็นตอง ครับหรือออกเป็น โซยโอย คาโซยโอยก็หมายถึงค่าตง คา หัวเบีย คาหัวเบียก็หมายถึงค่าตงครับ ถ้า ท่านชอบใจจะกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ก็จะเป็นพระคุณครับ